やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีผมยักษ์สุริการ Stagflation ผมอ่าหลายๆคนที่มีคำถามเข้ามาก็ว่าสเกลมันปักหวาดที่เป็นแบบว่าใช้นกยังไงนะผมก็เดี๋ยวทำให้เราดูนะผมก็ สิ่งแรกก็ต้องอัพก็คืออัพวาดมาก่อนอ่าเสร็จแล้วก็ไปเอา อะไรก็ได้สักอย่างอ่ะ สมมติว่าเราจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมก็เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผมก็คือเอาของตามปกติของมัน เฮ้ยไม่ใช่ผิด เหลือเงินนิดนึงนะผมในการอัพนกขึ้นมาครับผมอืมอัพนกมาเสร็จแล้วทำไงต่อเสร็จแล้วก็สมมติว่าจะเอาเอามานาก็ได้อะ เอาเนี้ยผมตามนี้ครับผมแล้วก็วิ่งไปกับนกแล้วครับอืม วิ่งตามเราเราไปตามนกอ่าตามนี้ เสร็จแล้วก็เอ่อ ที่เราต้องทำนะผมก็คือวิ่งสักครู่ครับผม แป๊บหนึ่งดิวิ่งก่อนใจเย็น นกไปก่อนก็ได้ครับผมก็คือเอานกไปบริเวณนี้นะผม เสร็จแล้วก็มันได้ทั้งหน้าบนแล้วผมก็คือเอานกมาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาของวาง ถามว่าพอของวางแล้วเกิดอีหยังขึ้นนะผมของวางเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ผมสภาพก็จะคล้ายๆอย่างนี้ ที่เราต้องทำก็คือเอาตัวสเกลเราเดินตรงนี้ แล้วก็เดินไปเก็บของครับผม เฮ้ยขึ้นไม่ได้ เอ๊ะทำไมขึ้นไม่ได้เพราะว่าเราวางบริเวณที่มันไกลเกินไปครับผม เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้วะคุณหนุ่ย
<laughs>
<laughs> ติดนะเนี่ยทำเล่นไปเกิดอะไรขึ้น
มันหรือเปล่า
เฮ้ยผมพลาดแล้ว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงงงตัวเองว่ะต้องตรงไหนวะจำไม่ผิดแล้วเฮ้ยขึ้นไม่ได้ นี่ผมก็จะขึ้นมาอย่างนี้ผม เป็นชั้นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว มาต่อยเขารู้สึกงงเองงานเข้าแล้วเอาไงดีวะ เอาผมนี่ไงได้แล้ว <laughs> ก็ต้องกดย้ำๆเองผมเสร็จแล้วก็ปักหวาดไปตามปกติครับแง่แค่นี่แหละจะสูงผิดปกติอย่างเงี้ยผม เสร็จแล้วถ้าเกิดจะหวาดล่างทำยังไงนะผมก็เดี๋ยวหวาดล่างก็ต้องเดินลงมาครับ แต่ว่าแบบบริเวณจะกว้างมากครับผมนี่มันก็หวาดถูกปกติเลยแหละเห็นป่ะแต่ว่ามันจะเปลืองซิปเปลืองเงินในตอนแรกนะผมอันนี้ผมไม่กระบอดไม่ต้องกลัวครับผม มันไม่กระทืบอะไรหรอกนะ เฮ้ยตีนกวีไอ้เหี้ย ครับผมก็ทำเช่นเดิมครับเอาของใส่นก แล้วก็เอานกเนี่ย มาวางไว้บริเวณนี้ ส่วนข้างล่างนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะผมไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนทำข้างล่างเท่าไหร่นะนั่นไงแม่งติดอย่างเงี้ย ครับผมเอาใหม่ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนบริเวณดูข้างล่างนี่ผมขอลองเปลี่ยนลองถูกเองนะอันนี้ผมไม่รู้จริง ครับผมก็คือคลิกย้ำครับผมคลิกย้ำมันจะขึ้นมาเองครับเฮ้ยลงมาทำไมเล่าเฮ้ยบ้า ผมเอาใหม่นะผมก็คือการคลิกย้ำๆนั่นเองผมถูกแล้วแหละผมทำถูกแล้วตรงไหนก็ได้เช่นกันแต่ว่าแค่คลิกย้ำๆก็พอผม อันนี้ก็สูงไปอีห่า เอาใหม่ ตรงเนี้ย เอ้าไม่ขยับซะงั้น ครับผม เฮ้ยแปลกไม่ขยับ หรือว่าทำไม่ได้จริงวะนี่ผมก็ไม่แน่ใจวะ เอาใหม่นะ ครับผมนี่ไงขึ้นได้จากด้านล่างครับผม อ่าฮะแล้วก็ปักไป โชกก็ให้ นกออกทุกอย่างออก แล้วมาดูผลที่ได้กันนะครับผม อุ้ย ครับผมผลที่ได้ก็อย่างนี้ครับ นี่ครับจะเห็นทุกระยะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูในช่วงของนาทีที่สองครับผมในช่วงที่รูนออกครับผม อันล่างผ่านครับเห็นรูนครับเห็นฝั่งล่างครับโอเคครับ ฝั่งบนนะผมโอเคครับเห็นทุกอย่างเช่นกันนะผม ครับผมก็เป็นวิธีหว่านสเกลอย่างหนึ่งที่โอเคและน่านำไปใช้นะผม ถามว่าอันนี้ผมขอลองด้วยตัวเองนะครับเพราะผมไม่มีใครขอมาทั้งส่วนเนี้ย ก็เดี๋ยวจะเป็นสำหรับคนที่อ่าดูมาดูแค่นี้ก็ปิดได้เลยผมผมมีแค่นี้แหละครับที่จะสอนคุณส่วนอันนี้เป็นการลองผิดลองถูกของผมเองนะผมอย่างเช่นคือผมอยากจะขึ้นไปบริเวณนูนนะผม ของสเกลเช่นกันถามว่าจะขึ้นไปได้ไหมอันนี้ผมขอลองตัวเองผมไม่รู้จริงๆผมอยากลอง คนเรามันต้องอยากรู้อยากลองครับผมไม่งั้นจะเจริญได้อย่างไรใช่หรือไม่ครับ ลองครับ มันจะขึ้นได้ไหมครับผม ขึ้นได้วะครับ เราเพียงมีนกหนึ่งตัวเราสามารถไม่ต้องเปลืองค่าหวาดครับผมอือหือแถมมองเห็นด้วยระยะสุดยอดมากครับผมใช้ได้เลยแหละผมว่าไหนจะเป็นหวาดฟ้าอีกต่างหากโอ้โหสุดยอด งั้นเรางั้นเราไปจุดอื่นนะผมถ้าเกิดจุดนี้ได้จุดอื่นต้องได้ครับผมงั้นก็ไป มึงโค้ดอะไรศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งฮะเดี๋ยวก็โดดถีบให้ เดี๋ยวนกอย่าเพิ่งไป
ไนท์ฮาวสายไนท์ฮาวสายหวานก็มีนะ
ในฮาวไม่ใช่ในฮาวดิคุณหน่อยอันนี้เป็นสเกลอย่างเดียวพอ ก็เดี๋ยวจะเอานกขึ้นไปวางบนหัวคนนะผมจุดไหนจุดที่คนเขาปักหวาดกันนะผม
อืม
ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับ
มัน
นี่ครับปักไปกลางหัวแล้วเย็ดเข้สวยงามมาก แล้วผมก็โอเคครับ
มัน ไนท์ฮาวมันใช้นกได้เหมือนกัน
และคำถามคือในฮาวจะไปปักอะไรอะ
ปักอะไรก็ได้
แล้วในฮาวมันต้องมันจะมันต้องใช้หวาดไหมเหรออันนี้มันไม่ต้องใช้อะไรไงคุณหน่อยมันเป็น skill scout ไง
ใช้นก
อ่าฮะต่อไปก็เป็นจุดอีกสองจุดที่อยู่ในฝั่งของเฮลบอลนะผมก็เดี๋ยวเราจะใช้เช่นเคยคือนกนะผม แหมเราดูมากี่จุดแล้วล่ะถ้าเกิดมันได้ที่อื่นต้องได้ตามแหละครับ ขึ้นเลยครับ จึ๊บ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 คลิกย้ำๆนะผมได้แล้วครับได้จุดหนึ่งแล้วผม แล้วก็ไปต่อครับผม ตรงส่วนเนี้ยผมว่าผมไปไม่รอดว่ะ อ่าฮะ เอ็กซ์เอ็กซ์โอ้ย ครับผมมาในส่วนของตรงนี้นะผมตรงส่วนเนี้ยผมว่าขึ้นยาก จริงๆเพราะดูจากลักษณะมันแล้วนะเนื้อที่มันเล็กอะครับผมไม่ง่าย ก็เช่นเคยของใส่นกไปก่อน เราไปปักตรงนี้แมะก็ให้ คือจะขึ้นได้ไหมปัญหาอยากรู้ตรงนี้จริง ต้องตัดต้นไม้ทิ้งด้วยครับ ฮะ เดี๋ยว มึงโอ้โอ้โห เจ๋งเลย ได้ว่ะ สรุปว่าได้ได้ทั้งหมดประมาณอ่าหกจุดนะผมในการปักนะผม อาจจะมีจุดเพิ่มเติมอื่นๆก็แล้วแต่คนที่จะปักนะผม แต่จุดที่อยู่เป็นพื้นที่ต่างระดับและพื้นที่สูงนะผมก็โอเคแล้ว โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วกันครับผม คำถามคืออยากจะลองหวาดคองนัว มันจะมันจะขึ้นไปได้ไหมอะ แต่หวาดคองมันน่าจะขึ้นได้แหละน้องนะ เพราะหวาดบริเวณด้านหลังอะตรงจุดโฟกัสมันพอดี อืม ต้องลอง คองตบนกตายป่าวะ ลองก่อนลองก่อน ไม่ตบว่ะ ไหนก็ลองหน่อยดีว่าตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นไป เลยครับ
One of your structures is under attack.
คองจะตบ ไอสัตว์คองโอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บคองลูกพ่อ กูขอโทษ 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 อย่าใจเย็น ใจเย็น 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 ไอ้เหี้ยใจเย็น โอ้ยมึงไม่เย็นเลย อืมเดี๋ยวโดดถีบให้ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้มันรู้สึกมันจะระยะใกล้ไปนิดนึงนะผม ก็ต้องไว้บริเวณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ เย่งก้าวกระโดดขึ้นไป ปักแปะไป โอ้ อืม โอเค ใช้ได้ครับผม อืม พอ พอเห็น เอิ่ม ก่อนตายก็ต้องคองจ๋าจิ้มตูดหนึ่งทีแผลก ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ บายครับ
One
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ